วันที่2ในไต้หวัน นี่คือวิวที่พักในอี้หลาน ในอี้หลานเราพักกันที่โรงแรมตามที่ขึ้นไว้ให้ในหน้าจอเลยค่ะ วันนี้เราไปกันที่หมู่บ้านจิ๋วเฟิน หมู่บ้านจิ๋วเฟินเป็นถนนคนเดินเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในไต้หวัน
ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะคะ เป็นตู้
สำหรับเอาไว้จอดรถอัตโนมัติอะค่ะเวลาเราจ่ายเราก็จะจ่ายกับตู้นี้เลยค่ะ
แบบ เวลา
ที่หมู่บ้านจิ๋วเฟินร้านแรกที่เราเห็นเลยก็คือขึ้นมาเราจะเจอร้านเบียร์เท่ๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ที่นี่อาหารอร่อยมาก แล้วก็เนี่ยค่ะเราเดินขึ้นไปจุดถ่ายรูปแล้วก็จุดชมวิวสวยๆ
มี
เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เป็นจุดแรกที่นักท่องเที่ยวแบบต่อคิวกันถ่ายรูปเลย แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายการต่อคิวนะคะ นี่เป็นจุดแรกที่เราแวะชมทะเลมุมสูงนะคะ จากนั้นเราก็เดินเรื่อยๆไปตามถนนค่ะ มีของกินให้เลือกหลากหลายเลย เราเห็นราคาร้านนี้ไม่แรงแบบมี 50 NT ด้วยเราก็เลยลองแวะร้านนี้ค่ะ มีเบียร์ด้วยนะคะร้านนี้ ร้านนี้เป็นแบบร้านแรกเลยที่เราถูกใจอาหารในไต้หวันนะคะ เรามากินอะไรก็ไม่อร่อยคือร้านนี้เป็นร้านแรกที่เรากินแล้วอร่อย โชคดีมากร้านนี้มีแบบนั่งแบบ outside นั่งข้างนอกแบบนี้ชมวิวด้วยนะคะ แล้วก็มีให้นั่งในห้องแอร์ด้วยนะ แล้วแต่จะเลือกนะคะ เราเลือกที่จะมานั่งข้างนอกเพื่อจะได้เสพบรรยากาศวิวทะเลค่ะ นี่คืออาหารที่เราสั่งมา คืออร่อยทุกจานเลย เรากินกันหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อันนี้เรากินกัน3คนนะคะ ฝนชอบทางม้าลายของที่นี่ค่ะ แบบชัดเจนแล้วก็ทุกคนหยุดค่ะ เวลาเราอยู่ที่ทางม้าลายคือรถทุกคันหยุด เรื่องข้ามถนนบางจุดก็จะมีแบบไฟเขียวไฟแดงนะคะ แต่ที่ไม่มีไฟเขียวไฟแดงที่ชอบก็คือว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะหยุดให้เราข้าม อันนี้เราก็แวะชม แวะชิม <laughs> แวะชิมน้ำเสาวรสค่ะ อันนี้เป็นแบบวุ้นๆข้างในด้วยนะคะ มีเสาวรสที่เป็นเสาวรสสดแล้วก็ใส่แบบวุ้นๆข้างในอะค่ะ สดชื่นมากเลย เป็นเจลลี่ข้างใน ตามด้วยแวะชิมเบียร์สดนะคะ อันนี้เป็นเบียร์สดแก้วแรกในไต้หวันของเรา มาที่นี่เราเดินกันเยอะมาก เดินไปทั่วเลย แล้วก็นอนหลับสบายเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นขาลงจากหมู่บ้านจิ๋วเฟินนะคะ ก็แวะถ่ายวิวให้ดูสวยๆ วันนี้เราก็จะไปต่อกันที่หมู่บ้านประมงนะคะ นี่คือระหว่างทางที่เราไปที่หมู่บ้านประมงค่ะ เราแวะกันที่จุดเช็คอินหมู่บ้านบ้านสีรุ้งนะคะ เป็นหมู่บ้านชาวประมง จากนั้นเราก็เดินทางไปต่อกันที่ที่พักของเรานะคะ เพื่อนๆเห็นรถสีฟ้ากับสีเขียวไหมคะ สีเขียวนั่นค่ะ เป็นรถแบบที่เราเดินทางกับทัวร์มาแบบนี้เลยค่ะ เป็นรถสีเขียวแบบนี้ เราพักกันที่โรงแรมมิดทาวน์นะคะ คืนนี้แล้วก็โรงแรมนี้นะคะจะอยู่ใกล้ๆซี่เหมินติงนะคะ ที่คนไทยเรียกว่าสยามสแควร์เมืองไทยนะคะ โรงแรมนี้ถ้าใครเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ อันนี้ถ่ายมาให้ดูคร่าวๆนะคะ เป็นห้องเล็กๆแต่ว่าสบายค่ะ ชอบที่นี่เพราะว่ามันสะอาด
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ